อ้าวอีกหนึ่งรถหรูขวัญใจวัยรุ่นเลยนะครับ คันนี้นะเจ้า bmw สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ คันนี้ อี สามสิบหก นะเขาเรียกว่านกแก้วครับ คันนี้แต่งแบบเรียบๆหรูๆสไตล์คนทำงานวัยทำงานนะ อ่าทำงานได้เที่ยวได้นะ ดูดีเลย เขาบอกว่าสีทำมาใหม่ทั้งคัน ล้อนี่ก็โอ้โหใหญ่อยู่นะเนี่ยล้ออะไรอ่ะสิบเจ็ดเหรอ อาจจะใหญ่กว่าสิบเจ็ดด้วยนะ จะสิบเก้าหรือเปล่า เพราะมันมีอยู่ยุคอยู่ยุคหนึ่งเนี่ยล้อจะใส่ล้อสิบเก้ากัน มันคล้ายจะสิบเก้าเหมือนกันนะ แต่อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจนะ สีทำใหม่ทั้งคันครับ เงางามชอบรถแบบนี้แต่แนวแบบ หล่อๆ ซิ่งซิ่ง นิดๆนะครับ ไม่เยอะไม่ไม่ไม่ได้เป็นรถซิ่งจ๋านะอ่าแบบทำงาน เนียบๆชุดแต่งรอบคันก็ดูดีโอ้ อ๋อรถเดิมเขาสงสัยจะสีเขียวเนี่ยดูที่ห้องเครื่องเลยนี่เขาไปทำสีใหม่ทำข้างนอกใหม่ แต่สีข้างนอกนี่ไม่น่ากังวลนะครับ เพราะว่าสีอย่างนี้ไม่สาดแล้วครับ สาดไม่ได้นะครับ ต้องทำสีทั้งคันนะ ต้องเรียกว่าลอกสีกันจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่งานแบบลวกๆแน่นอน นะคันนี้เปิดมา เก้าหมื่นเก้าพัน ไม่เลวเลยครับ สภาพดูดีทั้งภายนอกภายในเลยนะ สะอาด เชื่อว่าไม่น่าจะมาสร้างปัญหาให้คุณนะเออ ดูเรียบร้อยไม่ใช่ประเภทย้อมแมวมาขายไม่ใช่ ดูแล้ว เหมือนจะยังใช้งานอยู่แล้วก็เรียบร้อยมากเลยนะฮะ สนใจติดต่อไปนะครับ คันนี้น่าสนใจมากทีเดียวนะ เออน่าสนใจหลายทีเลยแหละไม่ใช่ทีเดียว อืมอ่าลองดูขอให้โชคดีครับ